สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ คลิปนี้ Pick a card Return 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 นะคะ เรามาเลือกกองการ์ดกันนะคะสำหรับเมื่อกี้นี่ไปตั้งคำถามไว้ใช่ป่ะ อาจารย์ก็หยิบยกมาประมาณ เอาไปทีละอันเนาะเอาไปทีละอัน คือจะบอกว่า คือสมมุติว่าเลือกกองการ์ด อันบางอันก็อาจจะตรงกับคุณบางอันก็อาจจะไม่ตรงกับคุณคำถาม มันเป็นดูดวงทั่วๆไป เพราะฉะนั้นอย่าคิดมากนะจ๊ะโอเคไหมอ่ะมา กองการ์ดมี3กองค่ะ หัวข้อที่คนโสดคนโสดคนโสดไม่ค่อยได้ทำเลยเอาใจคนโสดหน่อยนะจ๊ะกองที่1ค่ะการ์ดกองที่1นะคะ กองที่1กองที่2นะคะ กองที่3นะจ๊ะ หัวข้อคนโสดค่ะเอาใจคนโสดนิดนึงไม่ค่อยได้เอาใจคนโสดเลย <laughs> โอเค มาจ้ะอธิษฐานจิตไปพร้อมกันคนที่เลือกกองการ์ดที่1นะคะอธิษฐานจิตไปพร้อมกัน อาจารย์ตัดไพ่ก่อนนะคะ คนโสดทำไมถึงโสดคะ ทำไมคุณโสด ที่ผ่านมาทำไมคุณถึงโสด ความรักของคุณค่อนข้างจะหนึ่งคุณเป็นคนที่มีอีโก้สูงด้วยล่ะจริงๆคุณก็มีตัวเลือกเยอะนั่นแหละหรือความรักของคุณอาจจะเป็นรักของเพศเดียวกันก็ได้นะคะคุณรักของคุณมีมือที่สามเขาอาจจะปันใจเธอปันใจไปรักคนอื่นและคุณไม่สามารถทำอะไรกับความรักนี้ได้เลยรู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกเดียวดายรู้สึกทำอะไรไม่ได้อ่ะเพราะว่าถึงคุณบอกว่าคุณจะไม่โสดแต่เขาไม่เลือกอ่ะ คือจะบอกว่า ถึงคุณไม่อยากโสดหรอกแต่ว่าเพราะคุณยังมีใจยังรักเขาอยู่เลยแต่ว่าเขานอกใจคุณหรือเขาปันใจไปทางอื่นคุณเลยต้องพยายามตัดใจหรือเปล่าคะ ใช่ไหมมันยากลำบากในความสัมพันธ์นี้ที่ผ่านมามันก็ยากลำบากและเขาอาจจะไม่ได้เลือกเราก็ได้นะหรือเขาอาจจะ ไม่ยอมเลือกใครสักคนเลยทำให้คุณเป็นโสดเพราะคุณอยากหลุดพ้นมาจากความสัมพันธ์นี้แล้วค่ะความสัมพันธ์ที่น่าเบื่อความสัมพันธ์ที่มันช่างทรมาน Judgment คือการปลดปล่อยโอเค จะมีคนใหม่เข้ามาไหมคนโสดจะมีคนใหม่เข้ามาไหมคำถามแบบนะ คุณจะมีคนใหม่เข้ามาไหมคะ ยังเจ็บกับรักเก่าอยู่เลย ยังไม่เปิดใจให้ใครด้วยล่ะ เพราะว่ากลัวโดนแทงข้างหลังด้วยแหละ หรือคุณเองมีครอบครัวแล้วจ๊ะ หรือกลับไปอยู่กับครอบครัวก็ได้ ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ นั่นไง ไปเริ่มต้นชีวิตใหม่กับสิ่งที่คุณต้องการ คือความรักดีๆนะคะ โอเคไหม บางคนนะคะ อาจารย์คิดว่าบางคนไพ่สลับกันได้นะ บางคนอาจจะมีครอบครัวแล้วปะ เพราะฉะนั้นบางคนอาจจะมีครอบครัวแล้ว คุณเลือกที่จะอยู่ยืนอยู่ข้างครอบครัวคุณ เพราะว่า เข้าไปอยู่ตรงนั้น มันก็ไม่ได้ทำให้คุณมีความสุขค่ะ ถามว่าเสียใจไหมเสียใจมากๆ มันเป็นความเจ็บ หรือคนที่อาจจะเป็นคุณหรือเขา อาจารย์มองว่าเขาก็อาจจะมีคนของเขาอยู่ แล้วคุณก็มีคนของคุณอยู่เช่นกันนะคะ เหมือน คุณอาจจะกลับมารักตัวเอง คุณอาจจะกลับมารักตัวเองแล้วมาอยู่กับครอบครัวพ่อแม่พี่น้องของคุณเอง ประมาณนั้น นะคะ ควรเริ่มต้น ใหม่ หรือจะรอคนเก่าดี ควรเริ่มต้นใหม่หรือจะรอคนเก่าดีจ๊ะ ควรเริ่มต้นหรือควรจะรอ ใจคุณมันยังตีกันอยู่ มันต้องทนใช่ไหมความรักครั้งนี้ใครมาขอโอกาส รักษาแผลกายแผลใจเถอะ ยังไงความสัมพันธ์นี้มันเป็นแค่ได้แค่ อาจารย์มองว่าควรจะเริ่มต้นใหม่ดีกว่าค่ะ ควรจะไปข้างหน้าแล้วจ้ะ ไม่ควรจะกลับไปหาคนเก่าหรอกค่ะ คนเก่าก็ทำร้ายลับหลังคุณนะคะ โอกาสดีๆ ในอนาคตโอกาสดีๆ คุณจะเดินไปข้างหน้าได้ดีกว่านี้เลือกซะ เลือกซะ ไพ่บอกว่าให้คุณเลือกซะ อย่าละล้าละลัง เพราะว่าที่ผ่านมาก็ต้องทนมาเยอะแล้ว ถ้าไม่อยากจะต้องทน Judgment ก็มาบอกว่าปลดปล่อยตัวเองออกมาจากความรู้สึกเดิมๆ ความเสียใจเดิมๆ สิ่งเดิมๆ ที่คุณโดนมา มันพอแล้วหรือยัง ถ้าพอแล้วก็ออกมาซะนะจ๊ะ ลักษณะเนื้อคู่คุณเป็นคนยังลักษณะเนื้อคู่คุณเป็นยังไง มาดูสิ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นยังไง ว้าว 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 ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเหรอ ว้าว มีเนื้อคู่เยอะเหรอ มี2คนเลยอ่ะที่เห็นน่ะ อาจจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพฤศจิก คนคนนี้ friendly ค่อนข้างเจ้าชู้หน่อย ผู้ชายละมุนเอาใจเก่ง เอาใจดี แต่เจ้าชู้ เขาอาจจะไม่เจ้าชู้ก็ได้เป็นลักษณะของ friendly มาก มีคนเข้าหาเยอะแยะ เป็นผู้ชายอบอุ่น ส่วนอีกคนนึงนะคะ เป็น King of Cup คนคนนี้เป็นผู้ชายละมุนเหมือนกัน แต่เป็นคนที่ใจเย็น <coughs> เป็นคนที่ไม่ชอบดราม่ากับใคร เป็นคนที่ คนคนนี้ค่อนข้างใช้ได้เหมือนกันนะคะ มี2คนเข้ามาเลย ลักษณะของคุณนะคะ ลองดูในอนาคตถ้าตอนนี้ยังไม่มีก็รออนาคต อนาคตกำลังจะมีเข้ามานะจ๊ะ โอเคไหม โอเค กองการ์ดแรกผ่านไปแล้วค่ะไปกันที่กองสองเนาะไปกันที่กองสอง กองที่สองค่ะคนโสดจ้าคนโสดทำไมถึงโสดอ่ะ ทำไมคุณถึงโสดคะ ทำไมถึงโสดคะ ทำไมคุณถึงโสดกองสอง ความเศร้าเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมายังนั่งนึกถึงใครบางคนอยู่ ทำไมถึงโสดล่ะ ที่ผ่านมาคุณบอกว่าคุณพยายามอย่างยิ่งยวดแล้วที่จะต่อสู้กับความรักครั้งนี้พยายามคิดพยายามวางแผนกับความรักครั้งนี้แต่คุณพยายามแค่ไหน มันก็ได้แค่นั้นจริงๆมีความรู้สึกว่า คุณอยากเริ่มต้นใหม่กับชีวิตแล้วค่ะเสียใจกับอะไร เสียใจ ทำไมถึงโสดในเมื่อต่างคนต่างชอบกันทำไมล่ะทำไมเขาทำให้คุณเสียใจแบบนี้คะ คุณต้องอดทนในความสัมพันธ์เป็นอย่างมาก คุณไม่อยากเป็นตัวเลือกของใครค่ะที่คุณต้องโสดเพราะว่าคุณไม่อยากเป็นตัวเลือกของใครที่ผ่านมาคุณเสียใจเป็นอย่างมากหรือ คุณไม่เลือกเขา ประมาณนั้น จะมีคนใหม่เข้ามาไหมคะ จะมีคนใหม่เข้ามาไหม <coughs> จริงๆมีคนเข้ามานั่นแหละแต่คุณยังนิ่งเฉยกลับไปอยู่กับครอบครัวเอ๊ะไพ่เหมือนกันเลยเนาะ กับไออาจารย์ใช้นี่คนละอันนะ การ์ดคนละกองทำไมไพ่คล้ายๆกันเลยล่ะ คุณจะมีคนเข้ามาไหม จะมีคนเข้ามาไหมมีค่ะจริงๆคุณมีคนเข้ามาแหละแต่คุณเองไม่ให้โอกาสใครมากกว่าอาจารย์มองว่าคุณยังผิดหวังเสียใจกับสิ่งเก่าๆอยู่ สิ่งที่มันล้มไปแล้วมันพังไปแล้วสิ่งที่มีอยู่คุณไม่เห็นค่าเลยมีคนมาหยิบยื่นโอกาสให้คุณแต่คุณเจ็บเกินกว่าจะเริ่มต้นใหม่กับใครคุณรอเวลาเฝ้ารอคนเก่าอยู่นะคะยังมีความปรารถนากับคนเก่าหรอประมาณนั้นหรือเปล่าคะโอเค ควรเริ่มต้นใหม่ <coughs> ควรเริ่มต้นใหม่หรือรอคนเก่าดีคะ ควรเริ่มต้นใหม่หรือรอกับคนเก่าดี ควรเริ่มต้นใหม่ค่ะไพ่บอกว่าการเริ่มต้นใหม่จบจากสิ่งเก่าซะอย่าไปถือเขาไว้ในมือเลยคุณเป็นคนมีเสน่ห์ทำใจซะนะคะทำใจกับความสัมพันธ์นี้อะไรที่มันผ่านไปแล้วมันไม่สามารถกลับคืนมาได้แล้วเพราะฉะนั้น สิ่งเก่าๆเจ็บปวดไปทุกข์ใจไปก็เท่านั้นมันไม่สามารถย้อนคืนถึงมันจะย้อนคืนมาบางครั้งการย้อนคืนก็คือการอ่านหนังสือเล่มเดิมมันเป็นสิ่งเจ็บเดิมๆสิ่งซ้ำเดิมๆเริ่มต้นใหม่กับชีวิตไพ่บอกว่าเริ่มต้นใหม่กับชีวิตซะคุณเป็นคน friendly นะน่ารักทีเดียวเป็นคนเก่งเป็นคนมี sense ดีเพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะ พยายามทำใจแล้วเริ่มต้นใหม่ได้ ลักษณะเนื้อคู่คุณจะเป็นคนยังไงคะคนโสดจ๋า ลักษณะเนื้อคู่ของคุณจะเป็นคนยังไง เป็นคนขี้หึงขี้หวง เป็นคนที่หัวดื้อมากๆ เป็นชาวกรกฎก็ได้ เป็นคนที่เป็นลักษณะของชาวต่างชาติต่างภาษาต่างศาสนาวัฒนธรรมได้หมดขี้งกขี้เก๊กนะคะ ได้หมดเลยเนื้อคู่ของคุณเป็นลักษณะแบบนั้น ไพ่บอกว่าให้คุณพยายามออกมาจากความทรงจำเดิมๆและก้าวไปข้างหน้าค่ะ ลดความดื้อของตัวเองลงหน่อยบางครั้งความดื้อตัวเองเกินไป มันทำให้คุณทุกข์อยู่กับทุกข์ทรมานกับสิ่งเดิมๆ นะคะ คุณทุกข์ทรมานมันเป็นเวรกรรมของคุณที่ผ่านมาเจอคนคนนั้น ที่คุณจบไปก็ถือว่าดีแล้ว ถึงคุณจะยังคิดถึงเขา ถึงคุณจะยังเสียดายเสียใจเสียความรู้สึก หรืออะไรก็แล้วแต่มันเป็นความรักที่เป็นไปไม่ได้หนึ่งคุณเป็นความรักที่ถูกเลือก หรือคุณยังเป็นความรักที่ยังติดบ่วงติดห่วงกับคนคนนั้น เป็นความรักในเงามืดหรือเปล่าจ๊ะ ลักษณะเนื้อคู่ของคุณเป็นยังไงตามที่บอกเลย หรือว่าคนที่ค่อนข้างจะ อาจจะเป็นคนราศี พิจิกก็ได้นะคะ ราศีพิจิก คนที่ค่อนข้างจะ ชอบเรื่องโรกี <laughs> พวกทำงานพวก รับหวยไหมทำงานผิดกฎหมายทำงานชอบแบบกินเหล้าเที่ยวกลางคืน ออกแนวแนวพูดจาไม่ดีไม่ดี หรือเป็นคนที่ ค่อนข้างใช้ความรุนแรงอ่ะ เพราะฉะนั้นระวังหน่อยนะคะ คุณจะมีคนเข้ามาเลือกให้ถูกเลือกให้ดีด้วยนะจ๊ะ มีทั้งชาริออตแล้วก็ กรกฎกับเดพฤศจิกมี2คนเลยนะคะ โอเคไหม โอเค จบไปแล้วกับไพ่กองที่2ไปกันที่กองที่3ค่ะ กองที่3คนโสดจ๋าทำไมถึงโสดล่ะกองที่3ทำไมถึงโสดคะ ทำไมคุณถึงโสดคะ ทำไมถึงโสด คุณกักขังกับตัวเองกับความทรงจำเดิมๆ คุณเพิ่งจบกับใครมา คุณกลับไม่ได้ไปไม่ถึงกับความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือกได้Lover มาทุกใบเลย ความสัมพันธ์ที่เป็นตัวเลือก ความสัมพันธ์ที่คุณไม่อยากจะทำอะไรกับมันแล้วค่ะ ได้แต่ทำใจอย่างเดียวนะคะ ได้แต่ทำใจ คุณเลยอยากเดินออกมาจากความสัมพันธ์นั้นๆ ไม่อยากอยู่อีกแล้ว เพราะว่าความสัมพันธ์นั้นไม่มีความชัดเจน ไม่มีอนาคตให้กับคุณเลย คุณเลย <coughs> ขอโทษทีค่ะ คุณเลยมาโฟกัสกับชีวิตตัวเองให้มากกว่านั้น มาหาความสุขให้กับตัวเอง ขออาจารย์ดื่มน้ำดีค่ะ โอเค จะมีคนใหม่เข้ามาไหมคะ จะมีคนใหม่เข้ามาไหม รอค่ะ ไพ่บอกว่ารอ รอ รอเวลา เอาประสบการณ์ที่ผ่านมา เยียวยาจิตใจ แล้วเริ่มวางแผนชีวิตของคุณใหม่ อย่าไปละล้าละลังกับความรู้สึกที่มันเป็นทุกข์ ความรู้สึกที่ต้องแบกวางไปได้แล้ว จะมีคนใหม่เข้ามาค่ะ จะมีคนใหม่เข้ามารอก่อนนะ แต่การที่จะมีคนใหม่มาคุณต้องเลือกให้ได้ด้วย การตัดสินใจเดินไปข้างหน้าจบกับความสัมพันธ์เก่า หรือจะเอาตัวเองไปผูกมัดกับใจคนหรือความรู้สึกเดิมๆอยู่ อย่าไปผูกมัด อย่าเอาจิตเอาใจเราไปไว้ตรงนั้นนะจ๊ะ ควรเริ่มต้นใหม่ หรือจะรอคนเก่าดีคะอาจารย์ ควรเริ่มต้นกับใหม่ไพ่บอกว่าให้คุณคิดดูดีๆ มองความสัมพันธ์ที่ผ่านมาสิ มันมีประโยชน์อันใด การไปไปกลับกลับหลายๆรอบ การที่คุณวิ่งตามเขา มันเหน็ดเหนื่อยใช่ไหม เริ่มต้นใหม่กับชีวิตซะ ถ้าคุณไม่เริ่มต้นใหม่กับชีวิต คุณก็จะเสียใจอยู่อย่างนั้น ถ้าเขาทักมาก็เฉยๆซะ เยียวยาจิตใจ พักกาย พักใจ ถ้าเหนื่อยนะก็พักลงก่อน และเริ่มต้นใหม่กับชีวิต อย่าระร้าระรัง อย่าหันหลังกลับไปในความสัมพันธ์ที่มันไม่สู้ดี โอเคไหม ลักษณะเนื้อคู่เป็นยังไงคะ ลักษณะเนื้อคู่ อาจจะเป็นคนที่เป็น Justice ราศีตุลค่ะ เป็นพวกทหารตำรวจราชการสสบตคนที่รักษากฎหมายนั่นน่ะ นะจ๊ะ หรืออาจจะเป็นคนรักเก่าที่บ้านเกิด รักเก่า สมัยก่อนเนื้อคู่เป็นลักษณะยังไง เป็นคนที่มีความยุติธรรมค่ะ เป็นอัยการก็ได้ เป็นสส เป็นคนที่มีอำนาจ มีบารมี พวกราชการถือกฎหมายในมือ เช่นตำรวจทหารพวกนี้ได้หมด โอเคไหมจ๊ะ กอง3 โอเค เสียงเรียกร้องกันมาอาจารย์จัดเดี๋ยวจะจัดไปเรื่อยๆ จะทำให้เรื่อยๆนะคะ เป็นสนุกสนุกเบรกไว้เพื่อจะส่งให้พวกคุณดูในวันหยุด พวกคุณจะได้ไม่เหงากัน โอเคไหมคะ โอเค เราเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ